สวัสดีครับ ก็อยู่กับบอลอีกแล้วนะครับ กับรถมือ 2 2 3 นาทีนะครับ ก็วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์มานำเสนอนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่รักสิ่งแวดล้อมสำหรับใครที่มองหาความประหยัดน้ำมัน แต่ไม่อยากจ่ายแพง วันนี้ผมมีเจ้า Toyota PRIUS 1,800 cc Hybrid นะครับเป็นขุมพลังไฮบริดที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นมาถึงที่นี่แล้วนะครับ และผมต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า Toyota PRIUS เนี่ยราคาจับต้องได้แน่นอน ออกใหม่ป้ายแดงตัวท็อป1.2 ล้าน วันนี้พี่ๆซื้อได้ในราคา 318,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 318,000 บาทนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวไปชมสภาพรถกันไปกัน ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูออปชันตัวรถหรือว่าสเปครถกันนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายในเรื่องของระบบการใช้งานของไฮบริดของเขาหน่อยนะครับ ว่าเขาใช้งานยังไง ก็ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบฝังในเลยนะครับ แบบระบบไฮบริดไม่ใช่ต้องเสียบปลั๊กไฟให้ยุ่งยากนะครับ ก็ตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับ ระบบการทำงานของเขานะครับ ก็จะมีไดนาโมนะครับ ที่ นะครับทำการเก็บไฟจากล้อหน้านะครับ ขนาดรถวิ่ง ไปเก็บที่แบตด้านหลังนะครับ เมื่อใดที่แบตด้านหลังเต็มนะครับ แบตด้านหลังก็จะส่งกระแสไฟมาที่ล้อด้านหน้านะครับ หรือว่า save น้ำมันนั่นเอง ก็เป็นที่มาของคำว่า 20 ถึง 22 โลลิตรนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเจ้า Toyota PRIUS Hybrid คันนี้นะครับ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบดูโอลมฟ้านะครับ ไฟเป็นแบบ LED แล้วก็มีที่ฉีดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมก็สำหรับตัวนี้ยังไม่มีสเกิร์ตให้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว 1.8 Standard ตัวเริ่มต้นของ Hybrid นั่นเองนะครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขาก็จะมีโลโก้โตโยต้าพร้อมสัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้นะครับ ทะเบียนที่จะได้รับ 243 นะครับผมอ่ะ นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกโมเดลปี 2012 นะครับ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone นะครับ แม็กขอบ 15 รัดยาง 195 6515 ยางเป็นปี 18 นะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังกังวลนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ ผมต้องบอกก่อน คันนี้ลูกค้าท่านเก่าเขาได้เคลมแบตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อปี 18 นะครับ เอาไปใช้ยาวๆนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอายุมันอยู่ประมาณ 7-8 ปีนะครับ เปลี่ยนทีนึงอ่ะค่าใช้จ่ายประมาณ 70,000 ไม่รวมค่าช่างนะครับอ่ะตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ก็จะมีในเรื่องของพื้นที่การใช้สอยด้านหลังที่ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็จะมีที่กั้นสัมภาระมาให้ด้วยนะครับ ส่วนเบาะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสามารถพับได้นะครับ ก็พวกแบตและยางอะไหล่ก็จะอยู่ในนี้นะครับอ่ะ นะครับ ตรงนี้มีถาดท้ายมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านล่างให้ 2 จุดนะครับผมก็ รถสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเลี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวบอลพาไปชมในส่วนของด้านหลังดีกว่า นะครับ ด้านหลังตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเทานะ เดิมๆโรงงานไม่มีเปลี่ยนนะครับผมมายังไงมาอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าบ้างนะครับ ก็จะเป็นเปิดปิดล็อกรถอัตโนมัติด้วยรีโมทนะ ยังไม่มีปุ่มหรือว่า keyless นั่นเอง นะครับ มาดูเบาะด้านหน้าหน่อย ก็ยังสวยอยู่ นะครับเบาะคู่หน้านะครับ ก็ยังเป็น manual อยู่หรือว่าปรับมือนั่นเอง เพดานก็ค่อนข้างสวยนะครับรถเก็บมาค่อนข้างดี นะครับผมตัวนี้ระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กถึง 7 ลูกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวเนี้ยกระจกเนี่ยเป็นออโต้4ฝั่งเลยนะ เป็นแบบออโต้นะครับ แต่ว่ากระจกปรับมองเนี่ย เป็นไฟฟ้าก็จริงแต่เป็นไฟฟ้าแค่เลนนะครับ จะไม่มีในเรื่องของเป็นระบบพับแบบอัตโนมัติต้องพับมือนะ ข้อเสียของเขานะครับ ก็คอนโซลตกแต่งด้วยสีเทานะครับ แบบนี้ดูเรียบง่ายหรูหรานะ และเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตร ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า กุญแจจะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ ผมก็มีกระจกตัดแสงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คอนโซลก็จะตกแต่งประมาณนี้ นะครับ นี่ปุ่มเข้าเกียร์ P นะครับล้ำๆนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Push Start Stop นะครับ ก็จะมีในเรื่องของพวงมาลัย multifunction นะครับ สั่งการด้วยเสียงรับโทรศัพท์ แล้วก็ Cruise Control นะครับ และก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ ยังมีในเรื่องของ นะครับ เบาะร้อนนะครับ เห็นไหมแล้วก็มีช่อง power outlet ให้นะครับ อีกหนึ่งที่ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บเศษเหรียญหรือว่าเอาไว้วางแก้วน้ำก็ได้ พนักพิงเป็นแบบยาวสไลด์ได้นะครับ แบบนี้ นะครับ ก็เอาไว้เก็บซ่อนอะไรก็แล้วแต่พวกท่านเลยนะครับ นะครับ สภาพภายในก็โอเคนะครับ ถือว่า 90% นะครับ ใครที่กำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันเนี่ย โลโก้นี้ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผมก็ ออกใหม่ล้านกว่า วันนี้พี่ๆซื้อได้ในราคา 318,000 บาทนะครับ มีการดูแลรับประกันหลังการขายให้นะครับ ซื้อไปหายกังวลเครื่องเกียร์ 179 รายการนะครับ ซ่อมศูนย์บริการซ่อมอู่ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจ แต่ผมแถมให้แน่นอนนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้นะครับ มีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ส่งรถถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครที่สนใจก็โทรมาได้ที่ 0968642522 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆในช่องเรา วันนี้บอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ